เรียกว่าเป็นข่าวเป็นข่าวดังกันอีกแล้วนะครับสำหรับลุงพลนายชยพลวิภาในคดีฆาตกรรมเด็กหญิงชมพู่หลังจากที่ช่วงนี้อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะมีการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและขณะนี้กำลังมีกระแสข่าวว่าพรรครัฐบาลเองนะครับพรรคพปชรเนี่ยนะครับอาจจะมีการโหวตสวนกระแสไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีก็ได้นี่หรือเปล่าเป็นชนวนเหตุให้ป้าแต๋นเมียของลุงพลเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีช่วงวันสองวันนี้พอดิบพอดีแหม่ติดตามฟังกันดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรความคืบหน้าล่าสุดของคดีเด็กหญิงชมพู่นะครับล่าสุดของล่าสุดหลังจากที่ลุงพลเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหาเจตนาฆ่าไปแล้วนะครับวันนี้ก็ถึงคิวของเมียของลุงพลกรณีป้าแต๋นถูกดำเนินคดีไปด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับมาย้อนดูกันหน่อยสิครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับลุงพลเนี่ยถูกดำเนินคดีไปสามข้อหาหนึ่งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควรสองทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนเองโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้เกิดการชันสูตรพลิกศพหรือผลคดีเปลี่ยนแปลงไปนี่คือสามข้อหาเดิมที่ลุงพลนะสามนิ้วนะนี่คือสามข้อหาที่ลุงพลเนี่ยโดนดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งข้อหาเจตนาฆ่าที่ทางพนักงานอัยการให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มและวันนี้ช่วงลุงพลโดนข้อหาที่สี่เนี่ยเป็นช่วงที่ผู้กำกับโจ้ทำให้วงการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยสั่นสะเทือนหลังจากที่เอาถุงพลาสติกสีดำไปคลุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนกระทั่งเสียชีวิตนะบังเอิญนะบังเอิญทีนี้วันนี้ครับหลังจากที่มีช่วงนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันในทำเนียบรัฐบาลเอ่อในรัฐสภานะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็มีข่าวว่าเกิดแรงกระเพื่อมภายในกันระหว่างขั้วอำนาจในกลุ่มรัฐบาลกำลังแย่งชิงผลประโยชน์ทางการเมืองกันอยู่แล้วก็อาจจะมีสสของรัฐบาลหลายๆคนหรืออาจจะบางคนโหวตสวนมติหรือฟรีโหวตฟรีโหวตนะโหวตอาจจะไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีก็ได้นะเป็นข่าวที่หลายๆคนจับตามองกันอยู่นะครับในช่วงนี้หลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันอย่างดุเดือดเผ็ดมันในสภาไม่ว่าจะเป็นประเด็นของโควิด สิบเก้า ประเด็นของการจัดหาวัคซีนมีส่วนต่างหรือไม่และประเด็นที่พรรคก้าวไกลเปิดออกมาเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ โอ ไอ โอ เกี่ยวกับกองทัพบกนะจนกระทั่งกองทัพบกเนี่ยมีมติให้ไปดำเนินคดีกับพรรคก้าวไกลนะครับเอาละทีนี้ครับป้าแต๋นเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับป้าแต๋นก็ถูกดำเนินคดีด้วยนะครับโดยทาง พนักงานอัยการมีความเห็นว่าทางให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับเมียของลุงพลนะครับในข้อหาตามปวิอาญามาตราหนึ่งห้าศูนย์ทวินะครับมาตราหนึ่งห้าศูนย์ทวิคืออะไรครับก็คือข้อหาที่ลุงพลเคยโดนไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้เกิดการชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปคือเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านนะข้อหาไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในการชันสูตรพลิกศพเข้าไปปกปิดหรือเข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่พบศพคือเขาเชื่อว่าลุงพลและป้าแต๋นร่วมกันเอาศพเด็กหญิงชมพู่เนี่ยไปจัดฉากไว้ให้ตายบนเขาบนภูเหล็กไฟนี่คือสิ่งที่ตำรวจคิดนะครับโดยอัตราโทษในคดีนี้นะครับมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับโดยที่ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าประมวลวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยมีโทษที่หนักกว่าปอาญานะครับจากเดิมเดิมเนี่ยนะครับมันก็มีปอาญาอยู่นะมาตราหนึ่งเก้าเก้ามาตราสามหกหกทับสามเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายอำพรางศพแต่ปรากฏว่าในรอบนี้เขาดำเนินคดีตามปวิอาญาเกี่ยวกับเรื่องการไปยุ่งเหยิงกับศพทำให้ผลในการชันสูตรพลิกศพเปลี่ยนแปลงและตำรวจเชื่อไม่ใช่ตำรวจตำรวจและอัยการที่มุกดาหารนะเชื่อว่าป้าแต๋นเนี่ยรู้เห็นหรือสนับสนุนให้ลุงพลเนี่ยไปดำเนินการดังกล่าวนี่จึงเป็นที่มาที่ไปของการแจ้งข้อกล่าวหาในวันนี้นะครับแล้วก็ถามว่าอ่ะแล้วอย่างนี้ทนายตั้มที่คุยกันนะทนายตั้มบอกว่าเดิมเนี่ยตั้งใจจะไปร้องขอความเป็นธรรมกับทางพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารให้สอบประเด็นเหล่านี้เพิ่มอยู่แล้วแต่ทีนี้พออัยการแจ้งข้อกล่าวหาแบบนี้ก็เดี๋ยวคงต้องไปว่ากันในศาลแล้วแหละเพราะว่าคงจะไม่ได้ไปยื่นขอความเป็นธรรมแล้วเขาก็ยังมั่นใจนะครับว่าลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นี่คือสิ่งที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเขาฝากมาเขายังมั่นใจอย่างนั้นนะเดี๋ยวต้องมารอดูกันซิว่าในศาลจะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะครับก็อภิปรายไม่ไว้วางใจก็เดี๋ยวจะปิดไปแล้วนะเออหลังจากนี้เนี่ยลุงพลจะได้หมดเวรหมดกรรมในการเป็นข่าวอย่างนี้สักทีนะได้เข้าไปสู่กระบวนการพิสูจน์สักทีนะก่อนหน้านี้ก็มีคดีป่าไม้อะไรอีกจิปาถะไปหมดเลยนะครับเอาละนี่คือล่าสุดของล่าสุดวันนี้เชื่อว่าถ้ามีเหตุการณ์รุนแรงในรัฐบาลอีกลุงพลกับป้าแต๋นก็คงจะเป็นข่าวอีกอาจจะโดนจับข้อหาใดข้อหาหนึ่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับก็เป็นบทวิเคราะห์บทหนึ่งนะครับถ้าชอบกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ